องค์พระพุทธเจ้าองค์พระพุทธเจ้าสั่งสอนพระภิกษุพุทธบริษัทเรื่อผู้เห็นภัยทั้งหลายแม้แต่ก่อนจะดับขันเข้าสู่พระองค์ก็ทรงมีกระใจหวานดยไรในการสั่งสอนพุทธบริษัทกาลัยอันมีหมู่ภิกษุบริสันเป็นต้นใจความว่าดูก่อนผู้เห็นภัยทั้งหลายดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารนรรายมีความเสื่อมสิ้นเป็นธรมรมดาอม,มามาเดนัมนซเดรานนาทีขอเธอทุรายจงยามยประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ดึกพร้อมดยความไม่่าวาเธอเป็นคำสั่งสอนโอวาทก่อนปรินิพานขอ,องพรปสมาะพระเจ้าบางคนดำลงชีวิตด้วยความประมาทแม้มีอายุยืนอยู่ถึงร้อยปีก็เรียกว่าคนตาย แม้จะมีชีวิตถึงร้อยปีก็เปรียบเสมือนคนตายหรือคนตายแล้วโฮมสมาดมรจยาพระองทรงเที่ยบอย่างนั้นความประมาทคือความตายแม้อามีอายุยืนย,ย,ยาวถึงร้อยปีแต่ถ้ารอร้อยปีนั่นดบรงชีวิตด้วยความประมาทแม้ขณะที่มีชีวิตร้อยปีก็เป็นคนตายเป็นคนตายแล้วจนเดือรปีที่หนึ่งจนเป็นึงปีที่ร้อยเปรียบเสมือนคนตาย เป็นบุคคลที่ดำรงชีวิตด้วยความไม่จะเป็นบุคคลที่ดำรงชีวิตมีอยู่ก็ตามหรือตายแล้วก็ตามเด้วยกว่าเป็นบุคคลที่ดำรงชีวิตตนเองอยู่ในความไม่ประมาทแม้ตายไปแล้วก็เรียกว่าเป็นบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่างพระมรรตมาธรรมพรุทธเจ้าพระบรมศาสดาของเราแม้แต่ดำขันเข้าสู่ปรินิพพานไปแล้วแต่ความเป็นพระมรุรธเจา้าความเป็นพระสมัมมาธรรมพรุทธเจา้าก็ยังมีชื่อมีชีวิตอยู่เท่าทุกวันนี้ยัางพรบุพจารย์ของเราพระราหันตาสาวกองรลวงบู่หงตาเราทุกลปทุกอง แม้<เ> <osc> ท่านดำขัน,นบน้านนิพพานไปแล้วเรียกวันตายแล้วแต่ก็เปรียบเสมือนบ้านท่านยังมีชีวิตอยู่อย่างจิตเดัมขององค์หลวงปู่ใหญ่องค์หลวงปู่มัม่นองค์หลวงปู่เสาองค์หลวงปู่ลงตาเราองค์หลวงตาหมาปู่องค์หลวงปู่เทพเี่องค์หลวงปู่รายองค์หลวงปู่เรียนทุกทุกทุกทุทุกทุกพรอง์จิตเดัมความดำรงอยู่ของท่าน จะผ่านพ้นไปเป็นร้อยร้อยปีหรือหลายปีความเป็นองค์ท่านก็ยังคงมีอยู่ท่านนี้จะได้ว่าบุคคลที่ดำรงชีวิตในความไม่ประมาณแม้ตายไปแล้วก็เปรียบเสมือนว่าท่านยังมีชีวิตอยู่แต่บุคคลที่ดำรงชีวิตตลอดทั้งร้อยปีแต่ดำรงอยู่ในความประมาณก็เปรียบเสมือนเป็นคนตายจะมีชีวิตอยู่ก็ไม่ต่างอะไรกับคนาย นี่จะเรียกว่าความประมาณเป็นเส้นทางแห่งความตายความประมาณก็คือความตายตายจากมรตายจากผลตายจากสิ่งที่ควรเนี่ยตายจากธรรมอันเลิศตายจากธรรมอันประเสริฐจะเรียกว่าบุคคลติมไม่สามารถที่จะะดึงเอาคุณค่าของจิตใจของตนเองให้ปรากฏขึ้นได้เนี่ยตอดชีวิตถึงดำรงชีวิตหรือมีชีวิตอายุยืนยาวถึงร้อยปีนะั้นก็ไม่ทางอะไรจะคนตายและก็เป็นคนตายแล้ว ขณะที ity, we being, users, ่มีชีว er. ิตอยู่ก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นคนเป็นบุคคลนี้เป็นชีวิตอันนั้นที่เรียกว่าคนตายแล้วตายจากศีลตายจากธรรมตายจากคุณประโยชน์เพราะจิตใจจมอยู่ในความเมืดบอดเพราะจิตใจจมอยู่ในความตายตายจากศีลจากธรรมตายจากคุณามความดีตายจากมรตายจากผลจะมีชีวิตอยู่เท่าไรเท่าไรก็ไม่ต่างอะไรกับคนตายแต่กรรมกันบุคคลที่ดำรงชีวิตอยู่ในความไม่ประมาท แม่ท่านสิ้นชีวิตไปแล้วความมีชีวิตของท่านด้วยคุณงามความดีของท่านด้วยความไ่ประมาทที่ท่านดําเนินอยู่ตลอดทุกเด็กทุกดอหายใจเข่ารอก็เปรียบเสมือนว่าท่านถ้าองค์ท่านทั้งหลายเ่านั้นก็เป็นผู้มีชีวิตอยู่เปรียบเสมือนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าะัรหันสามกอกค์งลงปู่ลงตาเรา เมตตดในจริระร่างกายของท่านดับสลายตายต่อไปแล้วแต่ความมีชีวิตแห่งกิตติศัพท์ความดีงามของท่านยังตั้งกึกก้องอยู่ในสามแดนโลกประทานโอโมยีกูโน้มกับวัาใจของเราตอนนี้เราเปรียบเสมือนคนตายแล้วหรือเรายังมีชีวิตอยู่ ที่นี้ว่าเป็นคำตอบเป็นคำถามอยู่ภายในใจของเราแล้พอเอาใจของเราเป็นคำตอบถ้าเรายังประมาทอยู่นี่เราก็ไม่ต่างอะไรคนได้ แม่ชีวิตแม่มีชีวิตอยู่ชีวิตอันนั้นก็หาสาระแก่นสันกับเจ้าของไม่ไหนต่กรรมกันก็ว่าเราดำรงชีวิตอยู่ด้วยคมหายใจเข้าด้วยคามหมายใจออกจะเราไม่ประมาทไม่ประมาทต่อเนื่อนทางร่างกายไม่ประมาทต่อขี้ดีไม่ประมาทต่อทุกข์ได้โทษทางกันะพ่อในความระมัดระวังจิตใจของเจ้าของมีการตัดเตือนตนเองอยู่เสมอมีการตัดเตือนตนเองมีการดูใจตนเองมีการสั่งสอนใจตนเองมีการแก้ไข ใจตนเองอยู่ตลอดเวลาอายยวันตัางเดอนเจ้าของ อะไรเดียวมาดูเจ้าของก็คือเอาสติปัญญาของเราดูจิตดูใจดูชีวิตจิตวิญญาณทางตั้งหาของเราไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นอยู่ก็บโรคไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นในชีวิตจิตใจของเราอะไรอะไรก็เป็นของที่เกิดขึ้นและดับไปทางนั้นหากสาระเกี่นสารใดเมใดมักนั่งเฝ้าสิ่งใดจากพวกนี้ต่อเป็นบังเกิดของสเปธมารณาตาเนี่ยสเพสังขาราอนิจจาสเพสังขาราทุกขาสเป สัมเพทธรรมมาอนัตตาติใ้สิ่งที่เราหวังไอสิ่งที่เราพึ้งใ้สิ่งที่เราต้องการใ้สิ่งที่เรายึดเหนี่ยวสิ่งใดใดบนเหล่านั้นนำไปสู่ความทุกข์และความโเศร้าอันนี้ก็คือคำตอบว่าใจของเรานั้นเป็นบุคคลที่ยึดสิ่งต่างๆเหล่านี้มากจนเกินไปสมควรที่จะได้ศึกษาปรเพปฏิบัติภายในจิตใจของเราให้เกิดได้มีขึ้น จางที่เราเคยประมาทก็จะไม่ประมาทอีกต่อไปจางที่เราเคยพลั้งเผลอก็จะไม่ยอมเผลออีกต่อไปจากแต่จางแต่จ้างที่เราไม่เคยหนเคยเข้มงวดต่อการทำความบาปความเบียนเราก็จะต้องดร่งความบาปความเพียนมากขึ้นเรื่ออย่าเวียนเยนนะทุกขมันเจติคนอย่างเราจะร่วงทุกขรื้อยความเบียน เพียนเพียรแม้ว่าเสมอภาระภายนอกเราก็ทํากันตามหน,าน้าที่ตามควาสมสามารถของเราแต่ภา,าระภายในเป็นสิ่งที่สําคัญมากที่สุด ภาระภายนอกว่าสําคัญแล้วก็ยังไม่สําคัญเท่ากับภาระภายในของเราจำใดที่จิตใจของเรายังไม่ตื่นรู้จำามใดที่จิตของเรายังไม่แจ่มแจ้งจำามใดที่จิตของเรายังมีความหลงเราก็ควรที่จะเด่งดังว่าความเย็ตภายในจิตใจของเราให้มากยิ่งกิริยาเจนะกิริยาเทนําตัมหมาเมน้าบารคมถเธอคิดจะทําแล้วต้องทําให้จริงต้องทําให้จริงทําให้จริงจัง พาโมิภาริกโตทำให้มากเจริญยิ่งผลของการทำมากผลของการทํำยิ่งความจริงอันเป็นอริยสัจต้องปรากฏขึ้นอยู่กับใจของเราทำของบริชาวยุตใจของเรา ทมของอมปสมาเทวดาเจ้าเป็นของจริงเท่านั้นรมคาอสอนองมุปสมาทพระเจ้ายึดแล้วก็เป็นทุกจริงขึ้นมาโยมพระพุทธเจ้าทรงอุป,ปามาไวา้ว่ารูกรรมสุทธายอันประกอบด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโภดา,ภาพะการจับมจูดดองเปรียบเสมือนมูบิต เราไปจำต้องง้อคิดเมื่อไรเมื่อก็โชคกัดเอามานั่นรูปเสียงกินรสโอเดพะเครื่องสัมผัสรวมถึงเงินทองกองสมบัติบุตรลูกเมียสามีปัญญาตัวตวดนเดนื้อหนัง ทุกสิ่งตัวอย่างที่เรามีกันอยู่แสวงหากันอยู่อันนี้เนี่ยมารูปเสียงกลิ่นรสพอเราไาเกิดสมบัติทางนั้นจนได้มาแล้วจะมองเห็นอย่างไรจะมีคุณค่าสำหรับเราอย่างไรสิ่งทรายกอปก็ไม่สาม,มารถจอาติดตามไปด้วยได้มีแต่อกองบุญับกองป่าที่มีอยู่กับจิตกับใจที่จะตามจิตตามใจนี้ไปได้เนี่ฉะนั้นแล้ว ในเมื่อมันเป็นอยู่อย่างนี้นะไอสิ่งที่เรายึดไอสิ่งที่เราสแสวงหาไอสิ่งที่เราหวงแหนไอสิ่งที่เราต้องการสุดท้ายมานั้นก็เป็นของที่ไม่สามารถจะเอาไปได้จะมีคุณประโยชน์ในขณะที่เรามีลมหายใจอยู่เท่านั้นนอกนั้นก็ไม่สามารถจะเอาไปได้ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกเงินทองกองสมบัติแก้วแหวนเพชรนินจินดาบุตรลูกเมียสามีปัญญา ถ้ากรรมกรขาดน้ำใช้ไม่สามารถจะเอาไปไหนสักอย่างเยาว่าแต่ของภายนอกเลยแม้แต่กระดูกซี่หนึ่งก็เอาไปไม่ได้เหตุฉะนั้นจึงเยาว่ามีความจําเป็นมั่ทต่สุตรที่เยวว่าต้องฝึกต้องฝึกจิตใจของเราให้มีความเดือดูจิตตังดังตังจะขาบหังจิตติปฝึกได้แล้วนำความสุขมาให้จิตดังคดดังจะขาดหังจิตที่ปกป้องรักษาคุ้มครองโดยทำไปดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ เงาวางูพิษคือรูปเสียงกินรสปอดอ้าเครื่องสัมผัสรูปเสียงกินรสปอดอวัยวะเกิดสัมผัส์เปรียบเสมือนงูพิษไปจาต้องเมื่อใดมันจะโฉกกัดเอาเมื่อนั้นผลของการถูกกิ่งูพิษโฉกกนต้องต้องปวดแสบปวดร้อนเจ็บทุรุนรายหรือแม้กระทั่งว่าสิ้นชีพไอ้ก็มีเงนว่ารูปเสียงกินรสปอดอ้าเครื่องสัมผัสอุปมาเปรียบเสมือนงูพิษแต่บุคคลผู้เขา พะมัสสมาธรรมเจ้าสมเดัจว่าบุคคลผู้เขาหรือบุคคลผู้บอดบอดไหมายถึงตาบอดําว่าตาบอดไหมายถึงจิตใจมันบอดมันบอดเรียกว่าไฟคือตัวสตรีปัญญาของเรามันบอดอันเป็นบุคคลผู้เขาและบุคคลที่บอดมีความสนุกสนานเพลิดเพลินทําความินดีปรากฏขึ้นมีความเพลิดเพลินยินดีปรากฏขึ้นกับรูปเสียงกลิ่น,นรสโสระว่าเกิดสัมพัธ์ อันเป็นเหตุให้เขาเหล่า,านั้นต้องพบกับโศกปริเทวะทุกคโดมนันจูปายาสาวิุก้า สโกสกขความเศร้าโศกเผาผันใจใกล้ตายปริเทวะความปริเทวนารำม,มันในความทุกนั้นทุกขะมีความทุกข์กก้งโดยธาตุกำเริบทุกขะแปลว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากธาตร่างกายกำเริบนั่นก็หมายถึงโรคต่างๆทีด่ด,งดวงเราอยู่ในร่างกายขอเรามีอาการส2ก็มีถึง32มโรค32มสขูดสาสองแก่สามสิบสองเจ็บสาิบสองตาย ยังมีอาการสามสิบสองสามสิบสองพอแก่เป็นสามสิบสองเกิดเป็นแก่เป็นเจ็บเป็นตายเป็นเรี่กว่าเอาไวในอวัยวะหึงสามสิบสองการเราก็ขยายออกไปเอาสติปัญญาของเราเป็นแว่นขยายขยายดูกายของเราอาการสามสิบสองเราเอาแว่นคือสติปัญญาของเราขยายดู เขาแว่นของเราขยายอยู่จะขยายกี่เท่ากี่เท่าก็ขยายลงไปเนีย่ยว่าเดสริระภายนอกแม้ต่เซลทุกอนุปรมมโูที่มีอยู่ทั่วๆในพักในร่างกายของเราเขาก็เกิดก็แก่ก็เจ็บก็ลายไปเมื่อเขาตายแล้วเขาก็ขับออกทางปัตตาวะ้าง ปัตย so kind of ังกุจาระบ้างปัตยาวบาบ้างทางเหงื่อทางไขรบ้างเมื่อเขาตายแ้วเซลทั้งหลายม้าก็ปลูกถ่ายใหม่ปลูกถ่ายใหม่เพราะอะไรเพราะการดำรงชีพการดำรงชีวิตของเรานั้นมีเหตุมีปัจจัยได้กว่ากฎอิทธิพยตายังคงทางานอยู่แต่จําะไรที่กฎอิทธิพยตาไม่สามารถที่จะผลิตเซลต่างๆหรือไม่สามารถที่จะนําสู่เหตุปัจจัยในการดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างอยู่อย่างไรมันก็อยู่ไม่ได้อันนั้น อนัตตาอนัตตาสัพเพธมาอนัตตาสัพเพธมาอนัตตากายอนัตตาจิตอนัตตาปุโรอนัตตาสัมเพนามาอนัตตร่างกายร่างกายี่วาเป็นเราเป็นเอาเป็นเราในเมื่อว่าร่างกายเป็นของของเราร่างกายเป็นตัวของเราเราก็คงจะสั่งได้ตามปรารถนาบ้าไอเจ้าร่างกายเอ๋ยเจ้าจะได้เจ็บจะได้ไข้จะได้ปวดจะได้เมื่อยจะได้เจ็บตรงนั่นจะได้ปวดตรงนี้เลย ให้เจ้าจงมีความรู้สึกสบายอยินตลอด่รับไม่ได้ความทุกข์รุใบเพีอยจะได้เกิดมีขึ้นกับเจ้าเจ้าจงทำตามคำสั่งของข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าเป็นเจ้าของของเจ้าไม่สามารถจะเป็นไปได้แม่จะแม่จะสั่งอย่างไรหรือต้องการอย่างไรให้ความเป็น่างกายนี้ก็ไม่เป็นไปตามความตองการจิตมีแต่เจี๊ยบมีแต่เจี๊ยบมีแต่ตัดจะตัดจะจะตายลงไปมีแต่กองเกิดกองเกิดกองเจ็บกองตายมีแต่กองอริยจักุ ของกองนาดาวนั้นมีแต่กองดินกองน้ำกองลมกองไฟสุดท้ายมาแล้วก็ยื้อไว้ไม่ได้ธรรมาชาติของร่างกายนี้จะเรียกว่าเรามีความแกมเป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดามีความายเป็นธรรมดามีความบ้าหวางเป็นธรรมดา การเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นเดิ่งธรรมดาของทุกสิ่งที่มีูโรคทั้งสิ่งที่มีชีพและสิ่งที่หาชีพไม่ได้ทั้งสิ่งที่มีโรคร่างและสิ่งที่ไม่มีโรคร่างจะเกิดในเท่าในไข่ในไข่ในคันจะเกิดเป็นโอวาติกะให้มาเกิดขึ้นโดยดวงจิตสุดท้ายมาแล้วจะไปเกิดเป็นอะไรอะไรจะไปเกิดเป็นคนจะไปเกิดเป็นมนุษย์จะไปเกิดเป็นสัตว์จะอะไรอะไรหลายหลายประเภทยังจะไปเกิดในที่ไหนไหนจะไปเกิดเป็นเทวดาจะไปเกิดเป็น ผมเป็น PM, รรปภมมมารูคภมมจะไม่เกิดเป็นบ้ามา้าอินมาภมมมายมบาการเท้าเรกกบดจัตุกบาลทั้งสี่จะไม่เกิดเป็นอะไรบีแต่กองเกิดกองแก่กอจะบองตายเหนั้นทั้งสามเดนนลกกระดานีแต่เกิดขึ้นต่างอยู่แปรปันเป็นแปรระดับไปจะไม่เกิดในที่ไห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 นต่างๆเหล่านั้นก็มีผนความแก่ไม่พ้นความเจ็บไม่พ้นความตายไม่พ้นเกิดความบาดว่าถ้าเรายังมีความรารานะต้องการที่จะเกิด บุคคลที่มีความพอใจนในการเกิดบ่อยๆก็ต้องตายบ่อยๆ ในนาทีเจ้ว่าต้องพบกับความเศร้าโศกความเศร้าโศกเผาผันใจแจ้ตายปริเทวะความปริเทวนารำพันทุกข์ความทุกข์พธาร่างกายจำเริบเพราะมนนั้นสาความทรมนัสคือว่าความทุกข์ทองมนัษที่เกิดขึ้นภายในจิตชนิดจิตวาหากาวออกไม่ได้อุปาญาศาสตร์ทุกข์ทอดถอนใจด้วยเหตุหน่งนี้และจึงนำไปสู่การเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบในเมื่อมันเป็นอยู่อย่างนี้แล้วก็ จริงเอามีความจําเป็นต้องในต้องแสวงหาในการประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวหรือสามารถดำรงชีวิตอยู่ให้ได้อย่างได้ความโลงงินเป็นสุงแต่สุดท้ายแม้เราสิ่งทั้งหลาดำรงนำนี้ก็เป็นของเพื่อประโยชน์ให้ดำรงอยู่ชั่วขณะเท่าน,านั้นเป็นของที่ใชส้สาหรับการดำรงชีวิตอยู่แต่ไม่ใช่ของคนยึดยามาัดในเงินทองกองสำปันไปนอกเลยแม้กระน,นั้นเนื้อหนังร่างกายก็เป็น,นของใช้สุดท้ายแม้เราจิตจิตใจอันอนี้ต้องเป็นของใช้ไม่ต่าง ในเมื่อทักสินตัวอย่างเป็นของจริงจริงสําหรับใช้ไม่ใช่ของจริงสําหรับยึดมันจะไปยึดเอาอะไรอะไรมันก็ยึดไม่ได้เพราะสินทรัพย์จำปองเหล่านี้ไม่เป็นเป็นดำคำเข้าไอ้ความต้องการของใครเพราะสินทรัพย์จำปองเหล่านี้ไม่เป็นเป็นดความบาดธนาเพราะสินทรัพย์จำปองเหล่านี้เป็นเป็นดกฎของวัตถะเพราะสินทรัพย์จำปองเหล่านี้มีกฎของไปธรรมชาติเดี๋ยววัตุสินตัวอย่างนั้นไหลไปสู่กระแสของปิจจุบาน ระาบานไหลไปสู่กระแสของอานิจจังตรงนันตัธรที่เรียกว่าธรรมชาติของพระสัมมาัมโริเจ้าดัรู้เรื่องนี้และข้าเอาเรื่องนี้มาสอนบริุารทารายในความรู้ความเห็นจนกระทั่งสามารถคลายเบาในความทุกข์ทารายจวปงไม่ปานธนาพบเจออีกพาะสิ่งทาลาย้ำปงเหล่านี้เป็นสิทธิไม่ปานธนาต้องการแม้จะมีความสุขในการสัมปัดถดกต้องโดยการใช้การช่องเสพฟโดยการครอบครองแต่สิ่งทารายจำปงเหล่านี้ก็เป็นเหยื่อรอ องความทุกข์เรียกวความเป็นต้นเีตุในการเวียนว่ายไดเกิดก็คืออำนาจจิตใจของเราหลงเข้าไปยืดแต่ได้จริงแล้วสิ่งต่ละตะบลในโลกเขาามาในเราให้ใครเข้ามาไปหลงเขาเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรดินเขาก็ไม่รู้ดินว่าเขาดินเองเขาก็ไม่รู้ตัวเขาว่าเขาคือดินและมีชื่อว่าดินน้ำเองเขาก็ไม่รู้จักชื่อของเขาว่าเขาคือน้ำและเขาเป็นน้ำมีชื่อเรียกว่าน้ำคนทั้งหลายเขาพูดกันว่าน้ำจะมาเดชทศ ราไหน่ดชาวีบไหนเขาก็พูดกันบาดินบ่าน้ำปารวาไฟพูดกันปลภาษาแต่ให้ฟังมายบาดินบาน้ำปารวาไฟสุดท้ายมาดินน้ำลงไฟต่างหลายที่มีอยู่บระจำอยู่รอบเขาก็ไม่รู้จักว่าเขาชื่ออะไรตัวเขาเองยังไม่รู้อะไรรืยซ้ำน้ำสินท่าหลายจังวงหลังนั้นที่มันปาเกิดขึ้นเขามาได้รู้สึกรู้สาว่าเขาเจอใครจะเป็นสุขกัขเขาใครจะยินดีกับเขาเขาใครจะรังเกียจเขาเขาไม่รู้หรอก จนได้ไปแล้วสิ่งที่ในสิ่งทั้งหลายทังปวงในโลกนี้เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะสามารถรู้ได้มีจิตตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นฐานสำหรับการรู้ใครบ้างในที่นี้ใครบ้างในที่นี้ขขาบ้านในที่นี้ท่านทั้งหลายที่ประชุมกันอยู่ที่นี่เนประชุมในการการฟังอันบังทำอันนี้เห็นเราท่านตัางหลายท่านต่้งหลายท่านตั้งหลายที่อาศัยหยุดนั่งอยู่ที่นี้ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายก็มีความรู้สิโรเราเราท่านต่างหลายอันถือตนเป็น พุทธมามากะเราทั้งหลายก็มีความรู้สึกรู้หรกคนทั้งหลายในนอกเขาก็มีความรู้สึกรู้เหมือนกันแน่สัตว์ทั้งหลายเขาก็มีความรู้สึกรู้เหมือนกันเั้งว่ามีความรู้ชนิดเดียวกันแต่รู้ที่รู้อยู่นั้นคือรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอันนั้นสิ่งนั้นเป็นอันนั้นสิ่งนี้เป็นอันนี้นั้นเป็นความรู้ในชนิดที่บอกมีความหลงในการยึดถือและสำคัญมันหมายว่าเป็นอะไรอย่างที่อธิบายขึ้นมาว่าดินเขาก็ยังไม่รู้จักโลกสราวาเขาคือดินและเขามีชื่อว่าดินแต่ เขาก็เป็นสัตว์ว่าทาุดินดีมีอยู่ประจำกรรคน้ําเองก็เหมือนกันลมเองก็เหมือนกันไฟเองก็เหมือนกันอาการธาตุเองก็เหมือนกันแม่ที่สุดจิตเองก็เหมือนกันชื่อทั้งหลายที่เป็นรูปที่เป็นนิยามผวาไหมายงสมมติจะนิยามว่าเป็นจิตวิญญาณจะนิยามว่าเป็นวิญญาณจะนิยามว่าเป็นจิตจะนิยามว่าเป็นใจจะนิยามว่าเป็นโลจะนิยามว่าเป็นเราหรือของของเราสิ่งทั้งหลาย้งปวงเหล่านั้นเขาก็ไม เคยเป็นสัตว์เป็นตัวตนบุคคลอะไรทั้งนั้นจะเป็นกองดินกองน้ากองลมกองไฟเขาก็ไม่รู้จักว่าเขาเป็นดินเป็นน้าเป็นลมเป็นไฟเขาตกอยู่ใได้กฎอันนี้จังไม่เย็นทุกขังตนเนทราบเดิมไม่ได้อานัตตาควบคุม่เป็นไปตามความต้องการไม่ได้เขาก็ไม่รู้แต่เขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนั้นมีจิตตัวเดียวที่เป็นนักรู้ตัวจิตตัวเดียวตัววินตัวจิตตัววิญญาณตัวเดียวที่เป็นแต่เป็นสภาพรู้แต่การรู้ของจิตวิญญาณอย่างที่จดตัวอย่างบ้านมีใครบ้างในจิตที่เป็นผู้ไม่รู้ เกิดมามันก็ต้องรู้กันดังนั้นสรมบัตอะไรก็รู้สบายไม่สบายก็รู้พอใจไม่พอใจก็รู้สวยงามไม่สวยไม่งามสัวระบบสองข้อสะอาดปราณีตใครๆก็ต้องรู้กันดังนั้นอย่างการรู้เช่นนี้เรียกว่าการรู้ตามแบบับลองความเป็นชีวิตหนึ่งๆธารมธรรมชาติของการสมบัติดำรู้แต่ว่าการรู้ของอุปสตมานธรริเจ้าพระรัตรสามกคือความรู้ในรูปแบบของสติปัญญาอันนั้นการรู้ในแบบเบื้องต้นคือการรู้ในการดเมินชีวิตอัน นี้ไม่ใช่ขาบรู้ที่ว่าเป็นพุทธเป็นพุทธะหรือคําสอนโอมอสมาราเมฆเจ้าของพระพุทธเจ้าสอนให้รู้ลึกไปกว่านั้นเนี่อง่าการรู้แบบเดิมๆเนื่องมารูหลงรู้โจอใจเกิดความเข้าใจว่าสาคัญว่าดํหนีว่าโบราณว่ายึดถือว่าสุดท้ายมาเราให้ความสาคัญว่าเรายึดถือว่าสิ่งท้าทายดำปมเหล่านั้นก็ไม่เป็นไปตามความต้องการของเราและสิ่งท้าทาจะำปมล่านั้นเขาก็ไม่รู้สึกรู้สาว่าใครรังเกียจเขาหรือใครชอบเขา ไม่ทราบนิจญาะบายหนะ้าลงสู่การเกิดขึ้นตั้งอยู่แปบ,บปันเป็นแบลระดับไปทั้งสิ่งที่มีชีพและสิ่งที่หาชีพไม่ได้ทั้งสิ่งที่มีรูปร่างและไม่มีรูปร่างมีแต่จิตตัวเดียวนี้ดดทั้ทงนั้นที่เป็นนับหลงไม่ว่าเป็นนับรู้แต่หลงจังหวะรู้แต่งง เหมือนปลาปลาแต่ละตัวแต่ละตัวมันไม่เคยหลับตาปลาแต่ละตัวแต่ละตัวมันลืมตามันลืมตาอยู่ตลอดทั้งกลางวันกลางคืนในการลืมตามันก็ต้องมองเห็นปลาแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวมันไม่เคยหลับตาเลยแสดงว่ามันเป็นผู้ที่ไม่หลับตาปลาทุกชนิดมันไม่หลับตา เนี่ยน้ว่าเมื่อมันมมันไม่รับตาแล้วมลาก็ต้องเห็นมัาก็ต้องรู้แต่ว่าปลาที่มันไม่เคยรับตาน่ะมันมองเห็นอยู่แต่ทําไมมันโดนปิดเขาแต่เนามันมันมองเห็นอยู่แต่มันติดตาขายเขาอันนี้เรียกว่าการมองเห็นอย่างเดียวไม่พอเนี่ยนะว่าต้องประกอบด้วยสติปัญญาสติปัญญาได้ต้องได้สติปัญญามัญญาในมัฏฐโอมาตมามพงกรเจ้าาำรับคำคำสอนองมุตตมารเถิงเจ้าคือจิตที่รู้จักดีรู้จักชั่วจิตที่รู้จัก ถูกกินจะรู้จักผิด เนว่าเป็นผู้รู้จากบาปเป็นผู้รูจจากบุญการทำบาปได้มีความทุกข์ได้ความเป็นโทษอย่างไรการทำบุญได้ผลอย่างไรได้รับความโลมเย็นเป็นสุขได้รับความสบากิจสบาใจได้รับความเบืกอบานได้รับความระมัดมีความไม่บุญในความเป็นบาปได้รับได้รับขายความขับเค้ื่อนใจความรำบาญใจความไม่สบายใจความขุ่นหัวเศร้าหมองคล้องใจด้วยความปิดหวังพาพาพาในใจของเราเมื่อไม่ได้ดังใจมันก็โกรธเมื่อได้ดัง ใจของหอรนอหอแอนสุดท้ายมาสิ่งที่ได้ดังใจตรงนั้นใจตรงนั้นที่มีความยินดีในความได้ดังใจใจตรงนั้นทราบไหมว่าสิ่งที่ยินดีอยู่และสิ่งที่พอใจในสิ่งที่ได้ดังใจสิ้นท้ายจักวกงเหล่านั้นต้องเป็นวัตถุของนิจันทุปนัสตานแต่ละสิ่งแต่ละอย่างไม่สามารถที่จะเอามาครอบครองหรือจะเอาติดตามข้ามขั้วข้ามชาติเพราะสิ่งท้ายจักรกเหล่านั้นเป็นของที่มีอยู่โลก นี่จะเนียว่าบุคคลที่เป็นบุคคลที่บอดบุคคลที่มีความเขาเป็นบุคคลที่โง่ของบุคคลที่บอดบุคคลที่ไม่สนใจในความจริงดำดารทมคำสอนของสมมาดาบพระเจ้ามีหนำซ้ำยังตีดำในดำในตีเตียนคำสอนของสมมาดาพระเจ้าว่าเป็นสิ่งที่งมงายแต่เมื่อเราไม่เชื่อไม่สนใจในการบวชปฏิบัติสนใจในในทมคำสอนของสมมาดาบรเจ้าการหลงเข้ามาเยอะสิ่งที่ไม่สมควรยึดความทุกข์อะไรจะมองจนเกิด เกิใจของเราอันนี้จะเรียกว่างูพิษเมื่อเราไปจบต้องมันก็โฉกกัดเอาเขาทุกครั้งที่มีการสมมุติสมมุติทั้งหลายที่สมมุติขึ้นมามันก็จะกัดคู่สมมุติเองมันก็จะกัดคู่สมมุติเองคําว่ามันกัดในที่นี้ความโหงเห็นความอาลัยความพันผ้าความเศร้าโศกน้ำความร้องไห้ความโศมนัสความรอยเนื้อดาใจความร่งความโกลงความหลงพอเกิดขึ้นจากที่ดีในอิปิตทั้งนั้นบุคคลทั้งหลายตั เหล่านี้ต้องเวียนไหยตายเกิดหรือนำพาไปสู่การอาบายาบูมนำไปพาไปสู่กาตรตกนรกก่าใหม่เพราะเพอว่าจิตใจเป็นบุคคลที่ด่างไวบิดการทําทความเห็นให้รู้แจ้งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะไรอะไรที่เรามองเห็นกันในแบบฉบับของชีวิตหรือตามธรรมชาติของชีวิตอันความเห็นนั้นก็ไม่ต่างกับปลาที่มันไม่เคยหลำดตา แต่มันก็มองเห็นแต่มันติดเบิดเข่าได้เพราะมันไม่มีสติปัญญาในการรู้ว่าใต้เหยื่อนั้นภายในเหยื่อนั้นเราเสียเป็ดเอาไว้เหตุนั้นเราจะเป็นปลาตัวหนึ่งเราจะเป็นปลาตัวหนึ่งปลาก็ปลาปราเพศหนึ่งเดียกว,ว่ามันเืมงตาอร ต่ได้ความโมยด้วยความหิวด้วยความกระหายด้วยความร้องการมากมันขาดปัญญามันขาดการพิจารณามันก็งับเอาเข้าขณะที่งับเอาเขานะเบ็ดมันก็ไปไอไปเกาะใจวอยปากของมันในผ่าน,าน,านปากเาก็ดูเป็ดไปนี่มันก็ดลอกอกจากนา้น้านี่แต่ปลาบางบางเพศมันก็อาศัยเหยื่อในเบ็ดนั่นอะเนี้ยเชีพมันตลอด จนกระทั่งสิ้นอายุไขเพราะมันค่อยๆวิจารณามันค่อยๆเรียบมันไมมันนี่เรียกว่าขณะที่มีการใช้ปัจจยสีขณะที่มีการบริโภคสิ่งทั้งสี่ขณะที่มีการแสวงหาทซ้์ในการแดกปัจจยสีอาหารยารักษาโรคคาพปนทศัยที่หาศัยขณะที่มีการแสวงหาและขณะที่มีการใช้ปัจจยสีใช้ด้วยสติปัญญาใช้ด้วยความระมัดระวังใช้้วยการสำรวมจิตใช้ด้วยการขอประโยชน์หรือบาปเกิดก็เเรียบเสมือนปลา พีเศทหนึ่งที่มันไม่งับเหยื่อดยทันทีมันค่อยๆเล็มกินเหยื่อนั้นเล็มกินเหยื่อนั้นมันก็อาศัย ช่เหยื่อที่มีอยู่ในเป็นเลี้ยงชีพมันตลอดสิ้นอายุไขยี่เรียยว่ากรรมคุณเอากรรมต่างหายที่เป็นโทษกลับมาเป็นขุณสาหรับใจนั่นก็หมายถึงความศึกษาที่มีความรู้เราทันจะเดียวไม่มีความรู้พร้อมไม่ว่าจะมีอะไรปรากฏขึ้นไม่ว่าจะได้อะไรมาไม่ว่าจะครอบครองอะไรตัวสติป,ปัญ,ญญาคือตาในของจิตมองเห็นถึงสภาพอาการเกิดขึ้นทำอยู่เป็นันเปลีป่ยนแปลงระดับไปในเมื่อเป็นอยู่อย่างนี้เราจะไปอยู่ในสถานะไหนเราจะ อยู่ในสานที่ใดเราจะประกอบอาชีพอ,อะไรเราจะแสวงหาอะไรเกิความทุกข์อะไรด้วยอำนาจแห่งกิเลสก็จะไม่ครอบงำจิตใจของเราเพราะว่าเราไม่ได้ถูกสิ่งนานี้ขบกัดเอา พอจิตใจของเราฉลาดแล้วองค์พระบริจาสั่งสอนพุทธบริษัทมีบิสุบริษัทนี่เป็นต้นคําสอนของบรมสารบริจ้าสอนให้พุทธบริษัททลานมีความฉลาดรอบโู้คำสอนขององพรมสารบริจ้าไม่สอนให้พุทธบริษัททลานใขงงง่ายคําสอนของบรมสารบรเจ้าสอนให้พุทธบริษัททลานมีความฉลาดรอบโล้คำว่าความฉลาดรอบโลกก็คือความฉลาดที่ในกองเกิดกองเกะกองเจ็บกองตายความ ขณะที่ในขณะที่อาศัยใช้สิ่งตระหนักจำปองที่เตรียมรูปกามปแบ่งเปลี่ยนแบลงแม้มีความสะดวกสบายหรือมีความจำเป็นต้องใช้แต่ก็มองเห็นว่าสิ่งตระหนัจำปองนั้นหาความเกี่ยวเด่นแน่นอนอะไรไม่ได้มันก็เป็นของใช้ไม่ไมใช่ของคนยึดก็เลยไม่เกิดความมวงเห็นอะไรแม้่ี่สุดจะว่าแต่ของไม่เนอกเมื่นเนื้อหนังร่างกายก็เป็นมองใช้เม้่แต่จิตอันเป็นไฟเป็นปรมัดถานคือไ้คือไอตัวจิตคือสภาพะไอตัวจิตตัวใจอันนี้ก็เป็น เพียงจิตใจที่เอามาใช้ประโยชน์เท่านั้นของพระพุทธเจ้ามาในสอนในเรายึดแต่องค์พระพุทธเจ้าสอนในเราปล่อยวาง ความบำเพ็บางในที่นี้คือความไม่ยึดถือทางใจไม่ยึดถือว่าเป็นของของเราไม่สําคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเราความเป็นอัตตารูปที่ดีคือความเห็นว่าเป็นโัวตนของตนถูกทลายลงไปด้วยวิปัสนาญาณถูกทลายลงไปด้วยการบำเพ็ญจิตภาวนาเจริญจิตภาวนาจนกระทั่งเรามีความฉลาดต่อรูากายที่อาศัยอยู่นี้ก็เป็นเพียงการอาศัยอยู่เพื่อบำเพ็ความบ้าความเพียรคือความฉลาดของจิต้องอาศัย ในร่างกายนี้เป็นโมมู้คำภาวะความเพียรจิตอาศัยร er. ่างกายเป็นเครื่องมือในการปรับภาวะความเพียนเพียนอะไรเพียนอะไรเพียรสอนจิตสอนใจของเราให้ตื่นรู้องค์มาพุธเจ้าสอนให้เราฉลาดนิพพานจากกิริยาจากการทำความตื่นรู้เป็นสิ่งที่ประสูติสุดเยาวนา่าเป็นมงคลอี่สเดีัยผู้หลับผู้หลับไหลอยู่ ก็คือผู้ประมาณผู้ประมาณแม้มีชีวิตอยู่ตลอดทั้งร้อยปีก็เปรี่ยวเสมือนคนตายแล้วผู้ไม่ประมาณดำรงชีวิตอยู่ตลอดอายุไขโดยที่ไม่ประมาทเลยเมื่อตายลงไปแล้วเขาก็เปรี่ยวเสมือนวามีชีวิตอยู่มพอ,อไป